ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mint Obby นั่นเอง ซึ่งเป็น obby ที่ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นแข่งขันกันนะคะ ดู <laughs> ล้มกันกระจาดกระจายมากเลยอุ้ย เป็นแมปสนุกสนุกนะคะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นนูบจะเรียบร้อย ตีสองครั้งสปอนเซอร์เลยเหรอ ตัวเบี้ยวมันบิดเบี้ยวไงไม่รู้ มีหมอกระหว่างทางด้วย คนกระจัดกระจายกันไปหมด <gasps> กัด นี่เดี๋ยวชิวๆได้เลย แบบเมื่อกี้แบบที่9เนี่ยเล่นชิวๆ จะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ตัวนี้มีฝาแฝดเบคอนถึงล้านตัว สงสัยตัวละครเบคอนน่ารักกันไปแล้วมั้ง Thank you สายฟรีกันแต่ละคนสายฟรีกันทั้งนั้น เราสายฟรีเหมือนกัน ไอ้คุกกี้รูปอันนั้นมันเป็นของฟรีเหมือนกัน มันจะมีออร่าเหมือนควันที่เพิ่ง มันเหมือนคุกกี้ที่เพิ่งอบมา อุ้ย ไปไปไป ถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ แข่ง แบบนี้แข่งกันสนุกมากเลยนะคะ อันนี้ต้องแข่งต้องแข่ง มันเป็นนูบ เป็นนูบที่สุดแสนจะ น่ารัก จะกระโดดดัมเบิลกระโดดทำไม นี้แหละ โอ้ โอ้ หมีน้อย ชอบหมีอ่ะ อย่าไปทำกระโดดจริงๆนะ เพราะว่านี้มันเป็นแค่เกม มันสูงมากๆเลยนะ โอ้ ดูสีแดง เสียงท้ายเพื่อน จะรอเพื่อน แต่ละคนผ่านด่านนี้ไม่ได้เลยเหรอ เออ ฮ่าฮ่าตะกิ้ว อีอิว <laughs> อุ้ยยา อืม อืมอืมอืม อืม อืม จึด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  สนุกดีนะครับทุกคน ถ้าอยากเล่นก็มาเล่นได้นะคะ จะอยากจริงจังแข่งแบบหัวร้อนก็ได้นะคะ อย่าไปหัวร้อนมากแหละ คืออะไรอ่ะ อ๋อ นิวเคลียร์ กอด ตอนนี้ไปด่าน 45 แล้ว แต่ละคนนี้จะกลับ ด่านนี้ที่ตอนเด็กๆคือหัวร้อนมากเลยนะด่านนี้ เดินชิวๆไป กระโดดดีกว่า ไปเลย ไปเร็วกระโดด เดินชิวๆกันไปเลย สุดยอดสุดยอดตืด อันนี้ต้องกระโดดอันนี้ต้องกระโดด เชิญแล้วเชิญแล้ว อือจืออือจือ อือจือ ด่าน53ชักยากเย็น ยากเย็นจริงด้วย สปอนเซอร์อะไรนักหนะ กระโดด กระโดด กระโดดดึงดึง